เจริญพรคุณยาย
นมัสการค่ะ
คุณยายชื่ออะไร
นางพร้อมบุญประภัสรานุรักษ์ค่ะ
โอ้อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่โคกวดค่ะนครราชสีมา
อยู่นครราชสีมา อายุเท่าไหร่แล้ว
74ค่ะ
เคยไปปฏิบัติธรรมที่อื่นบ้างไหม
เคยไปเมื่อก่อนเคยไปกับ อาจารย์นิกรค่ะไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อ๋อที่อยู่เชียงใหม่อ่ะ
ค่ะ
เมื่อ40กว่าปีแล้ว
ค่ะนานมาแล้ว
อ๋อแสดงว่าไม่ได้ไปปฏิบัติธรรมมานานแล้ว
ไปทำค่ะไปจะทำ
นานมาก
ค่ะนานตอนนี้
แล้วทำไมถึงมาที่เนี่ย
อ๋อพอดีลูกเขา มี อะไรรายละเอียดไปให้อ่านเล่าให้ฟังก็เลย
อ่า
อยากจะมา
ก็เลยมากับลูกสาว
ค่ะตอนแรกว่าคิดคงไม่ได้มาแล้วค่ะพอดี ไม่รู้ใจมันแบ่งสองใจตอนนั้นค่ะ
อ่าอ่า
ก็เลยตัดสินใจมากับลูก
อ่า ลูกสาวมากี่คน
สองคนค่ะ
มีใครมั่งอ่ะ
มี นางพันนลี <coughs> พงประยูนค่ะแล้วก็มีค่ะวรกัญญามุกดาสนิทค่ะ
อ๋อ อ่า อ่า ลูกสาวเป็นภรรยานายอำเภอด้วย
ค่ะคนเล็กค่ะเป็นพยาน
คนเล็กภรรยานายอำเภอวังน้ำเขียว
ค่ะ
โอ้มีลูกสาวดีเนาะ <laughs> เออแล้วคุณยายอยู่ที่บ้านกับใครอ่ะ
ค่ะดีทุกคนแล้วค่ะ อยู่บ้านมีคุณตาแล้วก็มีลูกชายอีกคนหนึ่งค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ ก็ลูกเขยด้วยลูกเขยแล้วก็ลูกสาวด้วย
อ่า
ค่ะ
ก็มาปฏิบัติธรรมกัน3 คน
ค่ะ
มี คุณยาย
ค่ะ
มีลูกสาว2 คน
ค่ะ
แล้วมาที่นี่เป็นไงบ้างอากาศดีไหม
อากาศดีก็สบายใจค่ะไม่นึกไม่ถึงว่า เราจะทำได้ขนาดนี้ภูมิใจค่ะ
อ่าอาหารกินได้ไหม
ชอบทุกอย่างเลยทำถูกปากทุกอย่าง
อ๋อทำถูกปากทุกอย่างเลย
ค่ะ
อันนี้ต้องขอบคุณทางทีมงานแม่ชีปุ้ม
ค่ะ
แม่ชีปุ้มโยมวี โยมต้อมจิตอาสา
ค่ะ
นะที่มาช่วยทำกับข้าวที่นี่
ค่ะ
แล้วก็ที่พักที่นอนเป็นไงพอได้ไหม
ดีค่ะไม่มีอะไรแปลกปลอมดีมากค่ะสบายดี
อืม
ไม่มี
อืม
ว่าอย่างนู้นอย่างนี้งั้นไม่มีค่ะ
แล้วคุณยายเดินจงกรมกับเขาไหวไหมเนี่ย
เดินจงกรม
ที่เราเดินกันเนี่ย
เดินค่ะไหวค่ะพอไปได้
อายุเท่าไหร่แล้วนะ
74
74 ปีแล้ว
ค่ะ
เดินจงกรมก็ได้ทุกรอบ
ค่ะ
และนั่งสมาธิได้ทุกรอบไหม
ค่ะตอนแรกๆก็เชิงแบ่งรับแบ่งสู้ค่ะ มาที่มาเมื่อวานเหมือนนะคะเนาะ ก็เลยเหมือนหายเหมือนมันปวดจนปวดขาข้างซ้ายมากๆเลยเหมือนจะหลุดเลยคราวนี้อธิษฐานในใจว่า ถ้าลูกมีบุญญาบารมีจริงก็ขอให้หายปวดขาปวดแข้งก็เลยบอกว่า ขอให้บรรเทาหายความเจ็บปวดขาแข้งข้างซ้าย ขอให้ท่านจงหายขาซ้ายอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มาจนตั้งพระอาจารย์บอกว่าจบพิธี
ที่นั่งสมาธิ1 ชั่วโมงน่ะนะ
ค่ะ
เคยนั่ง1 ชั่วโมงไหม
ไม่เคยก็อยู่ที่บ้านก็ได้มั่งทีละ10 นาที5 นาทีบางครั้ง
มาเจอที่นี่ชั่วโมงเลย
ค่ะนี่เต็มรักเลยแต่อาจารย์นิกรก็ไม่ได้นาน
ไม่แต่เรามันสะสมมาก่อนไงของเราวันแรกมันนั่ง20 นาที
ค่ะ
วันที่สองมันเริ่มมา30
ค่ะ
ตอนบ่ายมันเพิ่ม45พอตกกลางคืนมามันตรงกับวันพระใหญ่พอดี
ค่ะ
ก็เลยได้นั่ง1 ชั่วโมงด้วยกัน
ค่ะ อธิษฐานในใจก็ถ้าลูกมีบุญวาสนาก็ขอให้ รอดพ้นจากวิบากกรรมทั้งหลายค่ะ
แล้วนั่งสมาธิจากปวดหนักๆที่สุดแล้วเป็นไงต่อ
โอ้โหปวดเหมือนจะหลุดเลยขาข้างซ้าย ก็ดีขึ้นค่ะ
จู่ๆหายไปเลย
หายไปเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าไอ้ความปวดตะกี้มันอยู่ที่ไหน
ค่ะ มัน
แล้วความรู้สึกเป็นไงอ่ะก็ปิติมากอะดิ
สบายใจ ใจสว่าง ไม่มีความทุกข์ ค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็มา
ค่ะ
ใหม่เนาะ
ค่ะเดี๋ยวแต่ลูกเขา นำมาก็จะมา ค่ะ
โอเคเนาะวันนี้ก็อนุโมทนา กับคุณยาย
ค่ะ
คุณยายอะไรนะ
พร้อมบุญประพัสราลักษ์
อ๋อคุณยายพร้อมบุญ
ประพัสราลักษ์
อนุโมทนากับคุณยายพร้อมบุญ
ค่ะ
เป็น อีกท่านหนึ่งนะที่อายุมากๆแล้วมาปฏิบัติธรรมที่นี่
ค่ะ
แล้วก็เห็นเวทนา มันหายไป ในคอร์สแรกเนี่ยมีไม่กี่คน
ค่ะ
ก็แสดงว่าบุญก็ถึงพร้อมแล้วเนาะการอนุโมทนากับคุณยายด้วย
ค่ะ
มีโอกาสก็มาใหม่นะ
ค่ะ